รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรชวนผู้ปกครองมารับชมด้วยกันนะจ๊ะ FIN Frog Thailand เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลไคฟง take สองนะฮะอันนี้ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าพูดพูดแม่งไปก่อนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ FIN Frog Thailand นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะเจมส์กลับมาสู่ทีม FIN Frog Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากห่างหายไปนะครับในการ
ไปอยู่ไปอยู่ขอบขอบโต๊ะขอบโต๊ะ
ไปเป็น marker นะครับตั้งโต๊ะไปแทงนุกนะครับช่วงนี้ฤดูปลานาเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ออกมาตีปลากันนะครับอ่าพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่านตอนนี้กำลังสนุกเลยสำหรับปลานาไซส์อาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็ได้มัน
วันนี้เรามานครชัยศรี
อ่า
หมายนาน้ำท่วมค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
เยอะเยอะจริงเยอะจริง
เยอะจริง
ปลาเยอะด้วย
เยอะดิเฮียท่วมยันนู่นแล้วสุพรรณ
โอ้ยเหี้ยไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย
อ่ะไปติดตามภาพบรรยากาศกับพวกเรา FIN Frog Thailand วันนี้ครับที่นครชัยศรี
เช้านี้ตัวแรกครับปลาช่อนนครชัยศรีไอ้ปังครับสีขาวเบ็ด ของโอ้เหยื่อยางค่ายฟินครับปลากระเด็นไปแล้ว
นิวมาจากนรกกับปลาช่อนนา ช่วงนี้ต้องนาเท่านั้นครับ กับนี่เลย พีใจแอนเหนียวเหนียวเลยลาก นี่ลากรถสิบล้อได้เลยเนี่ย พีเนี่ย ฝากด้วยครับ
พอได้ป่าไหนตามหรอ
อืม
โอ้ยเหี้ยดูดิไอสัตว์ ยอมแล้ว
เนี่ยพี่วิชาไม่ถึงนะครับนิวมาจากนรกอีกแล้วจะจะเลยคาตามไงนะฮู้ พี่วิชาไม่ถึง <laughs> ได้ได้
ขอทีป่ะขอทีได้ป่ะ มามามา
อ่ะ
โอ้ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ หัวโตเหลือเกิน สุดยอดนะครับลูกยอ ปลาไปป่วยยังฉวยเหยื่อนี่ หอมหัวโตมาเลย
ปลานาน้ำท่วมครับ ลูกยอฟินเอาเรื่อง เฝ้าเด้อผม เดี๋ยวติดตามตัวต่อไปเราไปตามตัวต่อไปดีกว่า รีบรีบเช้านี้กำลังบันเทิงไอ้ เรียบร้อยครับปลาช่อนข้างทางนาน้ำท่วม หรือสวนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย นะฮะ
ครับปลาช่อนนาของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กัดอีเป็ดสีแดง นะครับเหยื่อเก่าใครมีเก็บไว้ดีๆนะฮะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสาย ใจแอน พี อี ครับเร็วๆนี้พบกันแน่นอนนะฮะ
โอ้โหไซโลอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยเจ็บ กัดใกล้ๆเลยนะตัวนี้ ฉลามนะฮะตัวที่สอง วันนี้ ไม่ฉลามฮอตจริงๆไซโลอีกแล้ว ข้างทางวันนี้เดือด กูเดือดอยู่คนเดียวว่าไม่รู้ ไปชมกัน
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ร้านอาหารตามสั่งนะครับ วันนี้กี่โมงครับ ก็พูดดิ
กี่โมงไว้สัตว์
เก้าโมง
กูก็ดูนาฬิกาไม่เป็นนี่
เที่ยงเที่ยงนะ วิ่งเก้าโมงครับปลากัดดีมากครับปลาช่อนทั้งปลาช่อนนาทั้งข้างทางนะข้างทางน้ำเยอะหน่อยนี่มาพักกินข้าวก่อน น้าเอกตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ตัวนะครับก็เลยยังไม่กินข้าว
สุดนะ เนี่ยสุดจัดเลยร้านเนี้ยบอก
ต้องบอกว่าร้านนี้นะครับ ดีพริกน้ำปลาโคตรดีอ่ะ
เนี่ยกินน้ำปลาเปล่าได้เลย
เออเบิร์ต
แหม ชงเก่งไรสัตว์
เดี๋ยวนี้นะหาอะไรเล่นตอนเย็นๆนะครับเกี่ยวกับนาเนี่ยแหละนะครับเดี๋ยวเราไปหานาล้างๆเล่นกันดีกว่า ดีดีดี เฮ้ยแล้วเจมเจมยังหน้าซิดเลยไม่ได้นอนไม่ได้ตกเลยมั้งว่าขับรถไปหลับไปอ่ะ
อ่อนซ้อมอ่อนซ้อม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวดูช่วงบ่ายๆกันนะครับรักหนูไหมจ้าพี่รักหนูไหม
เลย
ร้อนดิลมรั่ว
ป้าขอขอน้ำปลาพริกหน่อยหมาที่บ้านผมชอบ
นี่ สุดจวดครับนี่เป็นไง คนอื่นเขาตีใหม่หน้าน้ำท่วมไงผมนี่ ตีใหม่ท่วมทางเข้าบ้านโธ่ กบฟินธรรมดาให้เป็นอยู่แล้วไงจุ๊บๆกับยางหลังอ่อนฝากไว้ด้วยนะครับ อะไร โอ้ โอ้โหภูมิใจเกินกระดออย่างนั้น
ตัวใหญ่ทำโก
เฮ้ย อย่างนั้นก็ไม่เรียกกระดอหรอกไอ้เหี้ย อ่ะ พอแล้ว
พี่ๆนะนะ เอฟ ซี แล้วกันนะครับอยากเห็นนะออฟโดนทำโทษแบบว่าเดียวๆอ่ะอะไรเงี้ยเราก็เลย
มีเหรอ
จัดให้
เหม็นขี้วะ
มี
มีชื่อ
คอมเมนต์แล้วก็ก่อนก่อนคอมเมนต์ที่จะให้ให้เล่นออฟเนี่ยมีบอกไอชิเบิร์ดเนี่ยไม่ไม่ทำควรเลยเลยมาตกปลาเดียวเลยเหรอวะ
เฟซบุ๊กชื่ออะไรนะ
กับกับกับคุณเต้าหู้อ่ะเขาบอกอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ คุณเต้าหู้เหรอ ใครใครเป็นคนคอมเมนต์นะ
มาโถ
ยู
ฮะ
ใครเป็นคนคอมเมนต์
ไอ้วชิระอะไรสักอย่างเนี่ยเออวชิระอะไรสัก
ไอไอ วชิระแก้วกำเนิด
จะไปฆ่ามัน
อย่างเออ
<laughs>
ไอ้เต้กิติชัยอะไรนั่นเปล่า
บ้างบ้างบ้างต้องมีกันบ้างนะครับ
เออเหยียบแม่
เดี๋ยวเล่นนี่เลยดีกว่าผมเห็นไอ้นี่เกมมาเกมหนึ่งนะครับในของใครวะจำไม่ได้
เอาขาด
ใช้ถุงยางแล้วใส่น้ำแล้วครอบไปในหัวแล้วหน้าตาแม่งจะตลกมากเดี๋ยวไปดูกันแต่ถุงยางอะตอนนี้ผมไม่ไม่มีผมไม่ได้ใช้มานานแล้วผมต้องยืมนะเบิร์ดหน่อย
โอ้ยหายใจไม่ออก
ชอบ
นะเบิร์ด
แหม่
สดอย่างเดียว
เดี๋ยวกูซื้อมาเมื่อกี้ เผื่อได้เย็ด
ชิ้นเดียวไม่พอไอ้สามชิ้นไม่พอ หกเลยอย่าเล่นเล่นคนละลูกคนละลูกเฮ้ยเต้เต้เฮ้ยเฮ้ย
เอาเจ๊ผกด้วยเหรอ
ไม่เผื่อได้เย็ดไง
ไอ้นี่พกถุงยางด้วยเหรอ
เฮ้ย
เผื่อได้เย็ด
ไหนแกะ เฮ้ยไหนแกะวันนี้ลองใส่ควยหน่อยดิ
อ่า
ค่อยๆไปครอบ
อ่าเดี๋ยวไปดูคลิปเล่นไอ้นี่กันเล่น นะออฟแบบล็อกล็อกวันนี้แบบเล่นเละไปเลยจัดให้ครับ เอฟ ซี
เราแล้วแกงฟินการลงโทษแค่นี้มันยังไม่เพียงพอ มันยังไม่โคตรฟิน ต้องทำอย่างอื่นต่อไปเดี๋ยวไปดูกันว่า คำว่าโคตรฟินมันเป็นไงไป
จะฆ่า
เฮ้ยอย่า
เอาไปสุดท้าย
เฮ้ยอย่าเละโอ้ย
พี่เบรกก็มา
I got my money looking right, but I ain't trying to fight. But if a sucker touch me, best believe it's on.
เงยหน้า ดีๆดิออฟ
Get cracked, crush it down with a bottle of Patron. Right here, right now, quick
ถ่ายแค่ตอนถ่ายไม่จบแล้ว
เออ
fast in a hurry. Hit the sucker so hard, I made his vision get blurry. I'm too clean for this, I'm too lean for this.
เนี่ยมึงอยู่ท่านี้ เลยอ่ะ มึงอย่าหันซ้ายหันขวาเลย
เออ
Figured it would happen, so I brought my team for this.
ตอนงานนิดนึงอีกอีกอีก
เฮ้ยน้ำไปถังหลังเหมือนเหมือนผู้หญิงเลยว่ะจริงว่ะ
เจ็บอีกอีก
เออเจ๊เจ๊กล้วยทีเมย์
ซอแบ
พี่ว่ะ
ดีนะครับสำหรับผลงานวันนี้เป็นที่น่าพอใจครับในในส่วนของปลานา นาด้วยคลองด้วยมั่วซั่วหมดกบก็มี
ปูก็มี
ปูนะครับปูปูตัวนี้หนีบหนีบไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เฮ้ยไม่เจ็บ
ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับในใต้ YouTube นะครับเราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่แค่แอดมินเนี่ยไม่มีเวลาตอบเท่านั้นเองนะครับยังไงไม่ต้องน้อยใจนะคอมเมนต์บอกมาได้นะครับว่าจะให้เราทำโทษอะไรใครสำหรับคลิปนี้นะครับ
อะไร
เราก็จัดการน้าออฟให้เรียบร้อยนะครับ
ตามที่ขอมา
ตามไม่มีใครขอพูดตรง
อ้าว
อ้าวหนีบไหม
ไม่ได้มีใครขอมาจัดให้นะออฟนะครับอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่เขาเรียกอะไรอ่ะให้คุณผู้ชมได้มีส่วนร่วมในการอ่า ตัง
กูไม่น่ายุ่งเลย
พวกเราบางทีพวกเราก็ตันเหมือนกันว่าจะเล่นอะไรนะครับอยากให้ใครโดนทำโทษอะไรพิมพ์คอมเมนต์ลงมาด้านล่างใน YouTube Channel YouTube ได้เลยนะฮะ
ปล่อยกูเลยปล่อยไหม
ยังไงก็วันนี้ฝากผลงานเหยื่อยางค่ายฟินไปด้วยนะครับลูกยอฟินออกแล้วนะครับแล้วก็ สาย ใจแอน พี อี เร็วๆนี้พบกันแน่นอนนะครับแล้วก็เหยื่อยางตัวอื่นก็อยู่ในเพจ FIN Frog Thailand นะครับ นะครับคลิปหน้าเราจะไปไหนฝากติดตามด้วยคลิปหน้าไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยผมมือต่างที่เขาจะสนุกเลย